สวัสดีค่ะมาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สตาร์ก็จะมาตอบคำถามนะคะ มีน้องหรือว่าพี่ไม่รู้นะคะ ส่งคำถามเข้ามาว่า สวัสดีค่ะ เราใช้โทนเนอร์แล้วไม่ต้องผสมอะไรใช่ไหมคะ ซื้อเป็นกล่องได้เลยใช่ไหมคะ โอเค มันจะมีแบบสองแบบนะคะ โทนเนอร์ก็คือเป็นสีที่เขาผสมมาสำเร็จแล้ว หรือว่าเป็นสีที่ ส่วนมากนะคะ โทนเนอร์จะเป็นสีกึ่งถาวรนะคะ ที่ใช้เป็นสีแบบว่าไม่รุนแรงต่อเส้นผม เป็นสีที่คอยบำรุงผมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องผสมอะไรไหม ส่วนมากก็จะต้องผสมนะคะ กับไฮโดรเจนที่เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะคะ อย่างเช่นตัว หกเปอร์เซ็นต์ ตรงโน้นนะคะ ที่สตาร์วางไว้บน shelf นะคะ ตัวนั้นก็ผสมกับตัวโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสตาร์จะเอาให้ดู สี โอเค นี่นะคะ โทนเนอร์ตัวนั้นก็ผสมกับโทนเนอร์ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นสีอื่น แต่ว่าเป็นยี่ห้อนี้นะคะ อย่างเช่นตัว ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัว อันนี้สี rose gold นะคะ แล้วก็สองตัวนี้ก็จะเป็นสีออกม่วง แล้วก็สีเทานะคะ อันนี้ก็เป็นโทนเนอร์ได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีเทาหรือสีเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ smoke silver นะคะ ก็จะเป็นแดบไปตั้งแต่ระดับ หก ถึงระดับ แปด นะคะ แบบนี้ก็จะใช้ตัวผสมตัวนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นโทนเนอร์สำหรับใครที่ถามเนาะแล้วก็มียี่ห้ออื่นที่เป็นใช้โทนเนอร์นะคะ ก็ ก็จะใช้ตัว ตัวนี้นะคะ ใช้ใช้สีแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ อันนี้มีไว้ แล้วก็สีตัวนี้เป็นสี Daylight นะคะ ตัวนี้ใช้เป็นโทนเนอร์ได้ ตัวโทนเนอร์ส่วนมากก็จะผสมกับเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะคะ เปอร์เซ็นต์แบบว่า เปอร์เซ็นต์ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเก้า สองจุดสี่ อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น นี่คือ หกเปอร์เซ็นต์ ของเดียนานะคะ เดียไลท์นะคะ ตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปด นะคะ ถ้าใครเห็นก็จะเป็น เดี๋ยวสตาร์จะเอาให้ดู เพราะว่า นี่เขียนว่า หก โวลต์ แต่ว่าเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ อันนี้ไม่ถึงสอง ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับโทนเนอร์นะคะ สำหรับโทนเส้นผมนั่นเองนะคะ ใช้คู่กับตัวนี้นะคะ อันนี้สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าโทนเนอร์แบบเป็นกล่องเลย แล้วก็ เนี่ยมันจะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฮโดรเจนแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ขวดใหญ่นะคะ ขวดเล็กก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครเลือกหาซื้อไฮโดรเจนนะคะ ให้เลือกตรงเนี้ยค่ะ ไม่ถึง สองจุดสี่ ไม่เกิน สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ นี่คือแบบว่า max แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำก็จะยิ่งดีกว่า ผมมันจะได้ไม่เสียนั่นเองนะคะ อันนี้วิธีการที่เลือกใช้สำหรับโทนเนอร์เนาะ แล้วก็พวก Color Task พวกเนี้ย ตัวนี้ก็เอามาเป็นโทนเนอร์ได้นะนะ ตัวนี้ก็เอามาเป็นโทนเนอร์ได้ ตัวนี้ก็ใช้กับตัวผสมของ อันนี้นะคะ ก็ หนึ่งจุดเก้า ของของเวล่านะคะ จะเขียนว่า หนึ่งจุดเก้า นะคะ เขียนว่า หก โวลต์เหมือนกัน แต่เขียน หนึ่งจุดเก้า นะคะ ส่วนตัว ตัว L'Oreal Dear Light เมื่อกี้นะคะ หนึ่งจุดแปด แต่มันก็จะมีบางยี่ห้อนะคะ ที่เขียนว่า สองจุดสี่ แบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่บางยี่ห้อเขาทำมาแบบ ก็เลยแนะนำให้ใช้ ตัวไหนแบบยี่ห้ออะไรแบบนี้เนาะ โทนเนอร์ยี่ห้ออะไรก็ใช้ไฮโดรเจนยี่ห้อเดียวกัน มันจะแบบไม่ cross กัน เพราะว่าเขาทำมาเพื่อสิ่งนั้นแล้วอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าสีออกมามันจะได้แบบดูชัดแล้วก็ดูแม่นนะคะ ดูไม่ดูไม่อ่าไม่ด่างนั่นเองนะคะ เวลาเราผสมสีที่เป็นสีโทนเนอร์แล้วก็เป็นสีอ่าเป็นไฮโดรเจนสำหรับกล่องที่เขาให้มาที่เขาขายคู่กันนะคะ เวลาไปหาซื้อที่ร้านทำผมนะคะ ก็ไปหาตัวที่มีเปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะคะ ตัวเนี้ย ใช้ได้ไหมมันเขียนว่า หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ยใช้ผสมกับตัว Material นะคะ ตัวนี้ต่างๆนะคะ แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งของ L'Oreal ที่เป็นอ่าไม่มีแอมโมเนียนะคะ ไฮโดรเจนขวดสี เขียวนะคะ ผสมกับ จำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็น No R หรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้นะคะ เพราะว่าสตาร์ไม่แน่ใจก่อนหน้านี้ใช้บ่อย แต่ว่าพักหลังเริ่มมาเปลี่ยน เริ่มมาทดสอบหลายๆยี่ห้อนะคะ ก็เลยได้ตัวที่ชอบอย่างของกายแทงแล้วก็ตัว Dear Light นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเป็นโทนเนอร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะขอดู คำถาม โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะสตาร์ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เกี่ยวกับโทนเนอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับสตาร์ใหม่ใน episode หน้าเนาะว่าสตาร์จะมาตอบคำถามเรื่องอะไร การทำไฮไลท์นะคะ คลิปหน้าเกี่ยวกับการทำไฮไลท์ฟอกไปแล้วสองรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ